สวัสดีครับ น้ำมันโซแนกฉีดที่แหวนซับน้ำมันนะครับ บริเวณนี้นะครับ มันจะมีหัวกระท้ายนะครับ ถามว่าถ้าฉีดพลาดไปโดนขดลวดจะเสียหรือไม่นะครับ แล้วก็ถ้าฉีดแล้วยังเอาไม่อยู่จะต้องทำยังไงต่อครับ ก็จะอยู่ในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่นะครับ ซ่อม MCU ครับ บล็อก repair MCU blogspot dot com คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็คลิกคำว่าซ่อมครับ เสร็จแล้วก็ลากออกมาครับ มาที่หมวดพัดลมครับ คลิกพัดลมครับ เสร็จแล้วก็เข้ามาที่สารบัญตรงนี้นะครับ ก็เข้ามาที่น้ำมันโซแนกนะครับ น้ำมันโซแนกฉีดเข้าขดลวดมอเตอร์จะเสียหรือไม่ ถ้าฉีดแล้วไม่ได้ผล ต้องทำอย่างไรต่อ คำตอบก็รวมอยู่ในคลิปนี้เลยครับ คลิกเข้าไปเลยครับ อันนี้ผมก็ได้เขียนบทความมาให้แล้วนะครับ น้ำมันโซแนกนะครับ ฉีดเข้าขดลวดมอเตอร์จะเสียหรือไม่ ถ้าฉีดแล้วไม่ได้ผลต้องทำอย่างไรต่อ น้ำมันโซแนกฉีดเข้าขดลวดมอเตอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันโซแนก น้ำมันจักร หรือน้ำมันเครื่อง หรือน้ำมันอะไรก็ตามนะครับ ถ้าฉีดเข้าไปที่ขดลวดมอเตอร์ตรงๆ ก็ถือว่าไม่ดีทั้งหมดครับ ก็ไม่สมควรฉีดเข้าไปตรงๆนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ เวลาผมใช้ผมก็จะใช้ท่อสีแดงๆนะครับสำหรับโซแนกเขาจะมีท่อสีแดงๆมาให้ ให้ต่อท่อนั้นแล้วฉีดเข้าไปตรงจุดนะครับ มันก็จะไม่กระเด็นไปโดนนะครับ หรือถ้ามีละอองไปโดนบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่อย่าไปฉีดเข้าจังๆนะครับ ก็จะไม่ดีนะครับ น้ำมันโซเนกที่ผมฉีดเข้าแหวนซับน้ำมันนะครับ ในการซ่อมพัดลม ผมจะใช้ท่อนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ โอกาสที่จะไปโดนก็จะน้อยนะครับ แต่ก็ต้องมีกระเด็นกระดอนไปโดนบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่จะโดนไม่มากนะครับ เป็นละอองซะมากกว่าครับ ส่วนถ้าใช้น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าน้ำมันเครื่องก็ยิ่งแย่ไปกันใหญ่เลยครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเวลาเย็นน้ำมันจะมีความหนืดครับทำให้พัดลมฝืดได้ครับ หมุนหนักครับ และจะหล่อลื่นได้ดีครับ เมื่อเกิดความร้อน เมื่อหมุนสักพักนึงครับ ความร้อนมันเกิดที่พัดลมทำให้มันหล่อลื่นได้ดีครับ มันก็จะหมุนได้ดีครับ ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องนี่อันนี้ผมไม่แนะนำให้ให้ใช้นะครับ ในการซ่อมพัดลมของผมครับ ก็ได้ใช้น้ำมันโซแนกมาตลอดครับ ตั้งแต่ผมเริ่มซ่อมพัดลมเลยครับ ซ่อมให้เพื่อนบ้านแรกของตัวผมเองนะครับ ก็ยังไม่ปรากฏว่าหลังจากฉีดน้ำมันโซแนกแล้วมีการช็อตรอบหรือการช็อตข้ามขดแต่อย่างใดครับ ส่วนที่ผมมีคลิปนะครับ มีคลิปพัดลมช็อตรอบพัดลมช็อตข้ามขดมาทำให้ดูนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าพัดลมที่ผมใช้นะครับ หรือพัดลมที่ผมเคยซ่อมไปนะครับ มันเป็นพัดลมที่มาจากที่ผมยังไม่เคยซ่อมมาก่อนนะครับ ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ พัดลมบางยี่ห้อนะครับ ซื้อมาจากห้างนะครับ ประมาณสิบวันก็เกิดอาการช็อตรอบแล้ว เนื่องจากอาบฉนวนที่ขดลวดของพัดลมนะครับ ขดลวดมอเตอร์นะครับ ไม่ดีพอนะครับ ก็จะทำให้เสีย เปิดใช้ไปนานๆ ความร้อนเกิดก็ช็อตเลยครับ ส่วนคลิปสองคลิปนี้นะครับ ซ่อมง่ายซ่อมได้เอง อาการไม่หมุนหมุนเบา พัดลมHATARIรุ่น เอส ซี นะครับ ตอน หนึ่ง เอ ฉีดน้ำมันจักรแบบชุ่มฉ่ำ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ฉีดได้เหมือนกันครับ อันนี้ตอน หนึ่ง เอ ฉีดน้ำมันจักรนี่จะดีที่สุดครับ มันจะฉีดได้ชุ่มฉ่ำและเข้าถึงแหวนซับน้ำมันได้แบบสุดๆเลยครับ ส่วนคลิปนี้ก็ซ่อมง่ายซ่อมได้เองนะครับ อันนี้ก็เป็นฉีดน้ำมันจักรนะครับ ก็ จะเข้าถึงสู้อันนี้ไม่ได้นะครับอันอันที่เป็นชุ่มฉ่ำนะครับสองคลิปนี้ก็มีคนถามมาว่าถ้าฉีดแล้วมันจะพังหรือไม่ขดลวดนะครับเพราะเราไม่ได้ฉีดเข้าขดลวดตรงๆนะครับต้องขอบอกนะครับถ้าเป็นละอองเข้าไปโดนไม่มีปัญหานะครับผมก็ขอตอบไว้ตรงนี้เลยครับว่าไม่เป็นอะไรนะครับด้วยเหตุผลที่ผมได้กล่าวแล้วข้างต้นเพราะจะเชื่ออะไรเราต้องเชื่อแบบวิทยาศาสตร์ครับ ต้องทำนะครับทำแล้วก็ต้องดูผลหลายๆปีนะครับถ้ามันไม่เห็นมันมีอะไรไม่เห็นมันเสียไม่เห็นมันเป็นอะไรก็ถือว่าใช้ได้ครับดังนั้นผมก็เลยต้องใช้เรื่อยมาครับน้ำมันโซแนกก็ได้เขียนข้อความไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าไม่ทำลายแลกเกอร์ยางและสีรถนะครับตรงนี้นะครับก็จะก็จะบอกว่าน้ำมันโซแนกไม่เป็นอันตรายต่อแลกเกอร์ยางพลาสติกและสีรถนะครับเวลาใช้นะครับเขาก็จะมีท่อนะครับสีแดงนะครับแถมมาให้นะครับเวลาซื้อนะครับเวลาจะซื้อน้ำมันโซแนกนะครับเราจะต้องดูว่ามีท่อติดอยู่ที่ข้างขวดหรือไม่ถ้าไม่มีก็อย่าซื้อนะครับจะต้องมีท่อแดงๆอย่างนี้มาให้ทุกกระป๋องนะครับถ้าไม่มีก็อย่าซื้อนะครับการใส่ท่อเราจะฉีดได้ตรงจุดนะครับและโอกาสที่น้ำมันจะไปโดนขดลวดก็จะน้อยลงนั่นเองครับไม่เป็นตัวนำไฟฟ้านะครับหมายถึงเช่นวงจรทีวีถ้าฉีดน้ำมันโซแนกลงไปที่แผ่นปริ้นนะครับผมเคยฉีดก็ฉีดประจำนะครับฉีดเข้าไปที่แผ่นวงจรทีวีนะเวลามันเลอะๆฉีดจนชุ่มฉ่ำไปเหมือนกันครับแล้วเสียบไฟเข้าไปก็ไม่ปรากฏว่าช็อตอะไรนะครับเพราะว่าน้ำมันพวกนี้มันก็ไม่เป็นตัวนำไฟฟ้าครับสรุปนะครับการฉีดน้ำมันจากตามคลิปสองคลิปนั้นนะครับ ถ้าหากฉีดแล้วตามคลิปสองคลิปนี้นะครับ ถ้าฉีดแล้วก็ต้องขอสรุปเลยครับว่าไม่เสียครับเพราะก็ฉีดอยู่ประจำครับแต่อย่าไปฉีดแบบตรงๆนะครับเราฉีดเข้าไปตรงจุดของเราก็พอครับส่วนละอองอะไรที่ไปโดนบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเราฉีดแล้วสามารถใช้งานคือสามารถหมุนนะครับได้คล่องประมาณเจ็ดวันสมมตินะครับตามหลักฉีดแล้วก็จะใช้งานได้เป็นเดือนเป็นปีนะครับแต่ถ้าเกิดใช้ฉีดแล้วอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันอย่างเงี้ยก็แล้วมันก็กลับมาฝืดไม่หมุนอีกนะครับนั่นก็หมายถึงแหวนซับน้ำมันภายในพัดลมเสื่อมสภาพแล้วครับต้องทำการถอดมอเตอร์นะครับทำการถอดมอเตอร์แล้วเปลี่ยนแหวนซับน้ำมันที่บูชหัวและที่บูชท้ายตามสองคลิปนี้นะครับเดี๋ยวจะมีทำคลิปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าอยากได้ข้อมูลนะครับให้คลิกติดตามนะครับจะได้รับข้อมูลของผมใหม่ๆทันทีที่ผมทำเสร็จนะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่สองคลิปนะครับคือเปลี่ยนแหวนซับน้ำมันพัดลมHATARIแล้วก็เปลี่ยนแหวนซับน้ำมันและแหวนล็อกบูชก็ให้ไปเปลี่ยนแหวนตามสองคลิปนี้ได้เลยครับคลิกเข้าไปนะครับก็จะทำการซ่อมได้นั่นเองครับแต่ถ้าเปลี่ยนแหวนไปแล้วหมุนคล่องแล้วนะครับและถ้าหมุนคล่องแล้วก็ยังหมุนเบาหรือไม่หมุนอีกนะครับก็ต้องแก้ด้วยคลิปนี้ครับซ่อมง่ายซ่อมได้เองนะครับอาการไม่หมุนหมุนเบาพัดลมHATARI เอส ซี นะครับไม่ว่าจะรุ่นไหนก็ทำได้เหมือนกันครับตอนสองเปลี่ยน C Capacitor หมายความว่าเปลี่ยนโดยไม่ต้องใช้ที่บัดกรีนะครับเปลี่ยนโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือนั่นเองครับสามารถทำได้เองนะครับแต่เวลาซ่อมต้องใส่รองเท้านะครับและห้ามเปียกน้ำนะครับและต้องอย่าลืมดึงปลั๊กดึงปลั๊กไฟออกก่อนนะครับทุกครั้งเพราะไม่งั้นอันตรายนะครับอาจถึงชีวิตได้นะครับแล้วก็ C นะครับ C บางยี่ห้อหรือบางรุ่นนะครับจะอยู่ที่ฐานเครื่องครับบางรุ่นจะไม่ได้อยู่ที่ตัวมอเตอร์นะครับแต่จะไปอยู่ที่ฐานตรงสวิตช์แทนนะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ